สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับเป็นถนนที่มีของกินของอร่อยนะครับแล้วก็มีร้านเด็ด ร้านดังที่ผมรีวิวไว้นี่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับบุฟเฟ่ในราคาแค่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียวนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทหรือถ้าเป็น
ซอยอินทาวา
รวมสองอย่างนะครับหนึ่งร้อยเก้าบาทถูกมากครับเพื่อนๆเนื้อนี่แบบครบเครื่องเลยครับไก่แบบครบเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ ซอย อินทาวานะครับก็เป็นซอยแยกนะครับที่ตัดมาจากถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ
ระหว่างซอยสองซอยสี่
เนี่ยครับขับเข้าซอยมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับร้านอยู่ขวามือนะครับเพื่อนๆฮับเซาะ ข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อนะครับร้านนี้เป็นแบบฮาลาลเลยนะครับเพื่อนๆมีเฉพาะเมนูไก่และเมนูเนื้อนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญร้านนี้คือแบบได้รสชาติแบบ original
มีโรตีจิ้มแกงด้วยเหรอ
นี่ครับจะมีมัตตบะนะครับก็แผ่นละสี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆเครื่องแน่นๆนะครับมีทั้งมัตตบะไก่และเนื้อนะครับนี่ครับมัสมั่นไก่ มัสมั่นเนื้อ แกงเขียวหวานเนื้อ
อันนี้โรตีจิ้มแกงเหรอครับ
อ่าแกงกะหรี่เนื้อนะครับ
อ๋อ มีไส้ใช่ไหม
หรือจะเป็นโรตีจิ้มแกงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
อ๋อ
คือร้านนี้เป็นอิสลามแท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆรสชาตินี่เป็นแบบ
ผมว่าหมกไก่ครับ
original เลยครับได้ตำรับแบบโบราณขนาดแท้ ไข่เจียวยัดไส้นะครับก็เป็นเมนูไก่นะครับหรือว่าจะเป็นสตูลิ้นวัวนะครับ ซุปหางวัวซุปไก่ ไก่ผัดขิง นี่ครับก็ ฮับเซาะข้าวหมกไก่สยามนะครับร้านนี้คือเป็นแบบต้นตำรับเลยครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็น ปลาดุกกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกก็อร่อยดีเฮ้ย นี่ครับเพื่อนๆฮับเซาะข้าวหมกไก่สยามต้นตำรับ ขนาดแท้ เมนูพิเศษนะครับก็จะมี เนื้อน้ำตก ไข่เจียว ส้มตำ เปิดขายตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับเพื่อนๆไปจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เปิดขายทุกวันนะครับเพื่อนๆเมนูมีหลากหลายมากๆรับรองมาร้านนี้นี่คือ ไม่เบื่อแน่นอนนะครับ เมนูหลากหลายมากๆนี่ครับ เป็นแป้งโรตีนะครับ ไว้จิ้มกับแกงเขียวหวาน พะแนงหรือว่าจะกินกับสตูนะครับเพื่อนๆ แป้งโรตีนะครับ ก็ถุงละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ ผัดแบบโบราณขนาดแท้นะครับ ผัดขิงไก่ สตูเนื้อ เนื้อผัดพริกไทยดำ อื้อหือ แต่ละเมนูนี่คือแบบจึ้งมากๆครับ แล้วก็อร่อย ได้สไตล์แบบอิสลามของแท้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ เครื่องแกงคือแกหอมมากๆนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเพื่อนมารับประทานด้วยนะครับ เป็นพี่หลังเจ้าประจำเรานี่เองนะครับ เพื่อนๆ ก็ต้องขอขอบคุณพี่หลังนะครับ ที่มาร่วมแจมนะครับเพื่อนๆ และร้านนี้นะครับ ยังมีเมนูซุป ไม่ว่าจะเป็นซุปไก่หรือซุปหางวัว และยังมีนี่ครับก๋วยเตี๋ยวแกงสไตล์แบบอิสลามนะครับเพื่อนๆ มีทั้งแกงเนื้อนะครับ แล้วก็แกงไก่ครับ อร่อยทุกเมนูนะครับเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวแกงนี่คือหอมมากๆ จำเป็นต้องทานเลยครับเพื่อนๆ สดร้อนๆ ชุ่มคอชื่นใจนะครับ ตัวเส้นนะครับ มีให้เลือกทั้งเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่นะครับ หรือว่าจะเป็นเส้นบะหมี่ และยังมีบะหมี่กรอบนะครับเพื่อนๆ สำหรับจานนี้นะครับ สั่งมาเป็นข้าวหมกเนื้อนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ดูตัวเนื้อนะครับ ชิ้นหนาๆ แผ่นใหญ่ๆแบบนี้สำหรับข้าวหมกเนื้อนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท พิเศษ แปดสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ให้เยอะมากและเนื้อนุ่ม ชิ้นหนาๆ คำโตๆ สะใจเครื่องปรุงเครื่องเทศเข้าเนื้อ ข้าวหมกร้านนี้นะครับ แบบฉบับสไตล์อิสลามของแท้นะครับ เพื่อนๆ หอมมาก แล้วมาร้อนๆ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับเพื่อนๆ เปรี้ยวหวานมันเค็มครบรสเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านเด็ดร้านดังในโซเชียลนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นกระแสมาแรงอยู่ในขณะนี้เลยนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปทานช่วงเช้าๆนะครับ หรือเป็นช่วงหลังบ่ายโมงนะครับ คนจะซาหน่อยนะครับ ถ้าไปช่วง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงเนี่ย ช่วงนั้นคือช่วงพีคเลยนะครับ ลูกค้าแน่นร้านเลยครับ แต่แกทำไวครับเพื่อนๆ แป๊บๆ มานั่งไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ได้อาหารแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวข้าวหมกไก่นะครับ ข้าวหมกเนื้อเนี่ย ตัวข้าวนะครับ ผัดมาหอม อบมาหอมมากๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวลูกเกดนะครับ อยู่ในข้าวด้วยนะครับ และความหอมของข้าวเนี่ย หอมกำลังดีนะครับ หอมไม่แบบ ไม่หอมไม่ฉุนจนเกินไปนะครับ หอมละมุนนะครับ และรสชาติเนี่ยครบเครื่องเลยครับเพื่อนๆ มีทั้งเผ็ดนิดๆนะครับ แล้วก็มีความ หวานมันเค็มครบรสกลมกล่อมละมุนมากๆครับเพื่อนๆแล้วดูไก่นะครับนุ่มมาก มีให้เลือกทั้งน่องนะครับแล้วก็อกไก่นะครับเพื่อนๆแล้วก็สะโพกไก่ นี่ครับดูไก่ครับเพื่อนๆไก่เนื้อนุ่มเด้งฉ่ำนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเทศเข้าเนื้อ ส่วนหนังไก่นะครับหนึบๆเด้งๆเคี้ยวแล้วมันกรึบๆนะครับได้อรรถรสในการทานมากๆราดด้วยน้ำจิ้มนะครับสูตรเด็ดของทางร้านเผ็ดนิดหวานหน่อยเค็มนิดๆนะครับอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆถือว่าหนึ่งจานนะครับกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆตัวข้าวหมกเนื้อนี่คือแบบเนื้อนี่มีประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับเพื่อนๆนุ่มละมุน ละลายในปาก ข้าวหอมๆแล้วก็ตัวหอมเจียวหอมๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่น้ำจิ้มเขาดีมากๆครับเพื่อนๆเสียดายนะครับไม่มีตัวผักแก้มนะครับส่วนใหญ่ก็ ที่เคยทานนะครับจะมีผักแก้มเป็นผักกาดเขียวนะครับผักกาดหอมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ผักชีต้นหอมเสียดายร้านนี้ไม่มีนะครับ น่าจะหมดนะครับเพื่อนๆผมมาสายแล้วประมาณบ่ายโมงกว่านะครับ ของเริ่มหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับมาแล้วก๋วยเตี๋ยวแกงนะครับ ตัวเครื่องเขาจะเยอะมากนะครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแกงนะครับสไตล์อิสลามนะครับเพื่อนๆคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวแขกนะครับ นี่ครับตัวเครื่องนะครับก็คล้ายๆกับสลัดแขกนะครับก็จะมี เต้าหู้นะครับกุ้งแห้ง ถั่ว หัวไชโป๊ แล้วก็หัวหอมเจียวนะครับเพื่อนๆหอมๆเลย แล้วก็มีผักกาดดองนะครับ รสชาติน้ำซุปนะครับจะคล้ายๆกับข้าวซอยนะครับเพื่อนๆแต่ต่างต่างกันตรง เส้นเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆข้าวซอยเขาจะเป็นเหมือนเส้นบะหมี่นะครับเป็นเส้นบะหมี่ แล้วก็ส่วนก๋วยเตี๋ยวแกงเนี่ยเลือกเส้นได้นะครับ นี่ครับ น้ำซุปมันมากๆหวานมันสะใจมากครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะ เขาจะหอมเครื่องแกงอ่ะมันมีความเผ็ดนิดๆหวานๆมันๆเค็มๆแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับ ไปเจอบางร้านนี่ถ้าเจอแบบ มีพริกผัดด้วยนะโอ้โหมันโคตรฟินนะครับเพื่อนๆสูตรก๋วยเตี๋ยวแกงเนี่ยมีหลายสูตรเลยนะครับที่ผมเคยทานมาแบบสไตล์แขกเนี่ยบางที่ก็จะออกแดงๆน้ำซุปก็จะข้นคักๆนะครับเพื่อนๆแล้วมีความเผ็ดเลยแต่ร้านนี้จะออกแบบกลมกล่อมครับเพื่อนๆ จะคล้ายๆกับข้าวซอยทางภาคเหนือครับเพื่อนๆแต่เครื่องเขาจะเยอะกว่านะครับ นี่ครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวแกงนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ พิเศษ ห้าสิบ บาท ชามนี้นะครับ ผมเพิ่มเส้นหมี่กรอบมาด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาท ได้ไก่หนึ่งน่อง ไข่หนึ่งฟองนะครับ แล้วก็จะมีไก่ฉีก เต้าหู้นะครับ ก็กุ้งแห้ง โรยด้วยถั่วมันๆ ถั่วนี่ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยครับเพื่อนๆ อร่อยมาก มันมันๆเค็มๆอ่ะ เผ็ดนิดๆ หอมเครื่องแกงก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ ยิ่งเจอน้ำแกงร้อนๆเนี่ยนะ โอ้โห สดลื่นมากครับเพื่อนๆ และที่สำคัญไก่อย่างเงี้ย ผมโคตรชอบเลย มันเป็นไก่หนังเด้งอ่ะ แล้วเนื้อมันจะนุ่มๆ และที่สำคัญเลยนะ เครื่องเทศ เครื่องแกงมันเข้าเนื้อครับเพื่อนๆ อย่างเด็ด กินกับเส้นเล็กก็อร่อยนะครับ หรือจะกินกับเส้นหมี่กรอบนะครับเพื่อนๆ หมี่กรอบไปแช่ให้น้ำซุปมันเข้าเนื้อ งานดีมีคุณภาพมากๆครับ นี่ครับ ผักเขาจะมีพวกผักกาดดอง แล้วก็ถั่วงอกนะครับ ผักบุ้ง ผักนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีกวางตุ้งนะครับ หัวไชโป๊ มันจะเค็มๆมันๆหอมๆเนี่ยจากหัวไชโป๊เนี่ยนะครับเพื่อนๆ เครื่องแน่นๆ พริกแกงหอมๆ อิ่มฟินมากๆครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าครบเครื่องความอร่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแกง ร้านนี้ถือว่าเด็ดเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ชิมนะครับ ก็จะมีแกงเขียวหวาน มัสมั่น
อืม
แล้วก็สตูลิ้นวัวนะครับ
มีแกงหลายอย่าง
ผัดขิง ปลาดุกกรอบผัดเผ็ด
สมันเนื้อ
มีทั้งแบบปลาดุกกรอบนะครับ แล้วก็ปลาดุกสดนะครับ ผัดเผ็ด แต่ละเมนูนี่คือแบบน่าทานมากๆครับเพื่อนๆ ก็ตามสไตล์แบบชาวใต้นะครับ มีความเผ็ดรสจัด ถึงเครื่องแกงนะครับ ถึงพริกแกงนะครับเพื่อนๆ งานดีมีคุณภาพบอกเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวแกงร้านนี้ เด็ดแน่นอนครับ ราคาแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ
แกง อร่อย
ตัวผักก็ให้เยอะอยู่นะครับ คือปริมาณตอนแรกเนี่ยกะทานตัวโรตีจิ้มแกงด้วยนะครับ แต่ว่าไปต่อไม่ไหวจริงๆครับเพื่อนๆ คือเจอก๋วยเตี๋ยวแกงเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวข้าวหมกไก่ไปอีกหนึ่งจานนะครับ อิ่มจุกจุกสองจานนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบ บาท แค่นี้ก็แน่นแล้วครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นความอร่อยที่ครบเครื่องคุ้มค่าคุ้มราคาเวอร์ และนี่ครับดูตัวมัตตบะนะครับ ในราคา สี่สิบ บาท ทางร้านนะครับเขาจะทำสดๆใหม่ๆนะครับ หรือถ้ามันแล้วก็ยังเอาไปอบมาใหม่ๆ ให้มันกรอบให้มันอร่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะชอบทานแบบราดแบบนี้หรือว่าจะ ค่อยๆจิ้ม ค่อยๆกินไปก็ได้นะครับ สี่สิบบาทได้ขนาดนี้
โรตีจิ้มแกงอ่ะ
มีให้เลือกทั้งแบบไก่นะครับ เมนูมัตตบะไก่และมัตตบะเนื้อราคาเดียวกันครับเพื่อนๆ สี่สิบบาทเท่านั้นเอง ตัวแป้งโรตีถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับเพื่อนๆ คือมีความเหนียว หนึบ ด้านนอกเนี่ยจะกรอบกรอบเคี้ยวแล้วมันกรอบฟูนะครับ ส่วนด้านในมันจะหนึบหนึบเด้งเด้ง ได้สองอรรถรสในการทานเลยครับเพื่อนๆ ส่วน ตัวไส้เนี่ย ผมให้แบบ คือถือว่าอร่อยเลยครับเพื่อนๆ เป็นแบบ ถึงเครื่อง ถึงเครื่องแกงครับ ถึงพริก ถึงขิงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ รสชาตินี่ชัดเจนเลยนะครับ ไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับ สี่สิบบาทได้ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ คนก็ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โต๊ะเต็มทุกโต๊ะนะครับ ผมมาทานเนี่ยช่วงประมาณ หลังบ่ายโมงไปแล้วนะครับ คนยังแน่นอยู่เลยครับเพื่อนๆ ร้านนี้ครับเป็นกระแสโซเชียลนะครับ แล้วก็ออกหลายรายการเลยครับเพื่อนๆ เนื่องจากน่าจะราคานะครับ ไม่แพงจนเกินไปนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ความอร่อยที่ไม่มีใครเหมือนนี่นะครับ อร่อยไม่ซ้ำใคร แล้วก็รสชาติเนี่ย ถึงเครื่องแกงถึงพริกถึงขิงถึงรสชาตินะครับเพื่อนๆ และได้ รสชาติแบบบ้านๆแบบของแท้แบบดั้งเดิม original เนี่ยแหละครับเพื่อนๆ แล้วดูครับ มันตะบะไส้แน่นขนาดนี้ ตัวแป้งเนี่ยขอบๆมันจะกรอบๆนะครับ แล้วหน้าหน้าแป้งมันจะกรอบๆทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ทานกับอาจาดยิ่งอร่อยคูณสองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ สี่สิบบาทไส้แน่นๆ แป้งโรตีนี่ถือว่าดีเลยนะครับเพื่อนๆ เสียดายท้องท้องนี่ไม่มีที่ใส่แล้วพุงนี่เต็มแล้วนะครับเพื่อนๆ จริงๆอยากกินโรตีจิ้มแกงมัสมั่นมากๆ หรือว่าแกงกะหรี่อ่ะ อื้อหือ มันหอมมันน่ากิน ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบทานเมนูข้าวหมกไก่ แกงมัสมั่น แกงเขียวหวาน หรือจะเป็นโรตีจิ้มแกงนะครับ แล้วก็ ตัวแกงกะหรี่นะครับ ร้านนี้ถือว่าเด็ดเลยครับเพื่อนๆ แค่ทานข้าวเปล่าๆก็อร่อยนะครับ ตัวข้าวหมกนี่คือแบบ โอ้โห แล้วดูเป็นเม็ดสวยๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วถึงเครื่องแกง ถึง ถึงพริกถึงขิงนะครับเพื่อนๆ แล้วรสชาตินี่คือแบบกำลังดีเลยครับ แล้วก็ความหอมนี่หอมแบบ เลเวลที่ต้องการเลยนะครับ ไม่หอมจนฉุนนะครับ หอม อร่อยได้อรรถรสมากๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะมาทานนะครับ ร้านอยู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ เข้ามาในซอย อินทระนะครับ ระหว่างซอยสี่ถึงซอยหกนะครับ สามารถจอดรถได้ริมถนนนะครับเพื่อนๆ ระวังอย่าไปจอดแปะหน้าร้านคนอื่นแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้เปิดขายตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ ไปจนถึงประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนๆ อร่อยหมดไวมาก เมนูพิเศษต่างๆเนี่ยช้าหมดอดแดกนะช้า
อันนี้โรตีจิ้มแกงเหรอครับ
เมนูเด่นแนะนำนะครับ คือตัวเนื้อทอดเนื้อแดดเดียว
อ๋อมันมีไส้ใช่ไหม อ๋อ
แล้วก็ตัวข้าวหมกเนื้อนะครับเพื่อนๆ สตูเนื้อ สตูลิ้นวัวเนี่ยนะครับเพื่อนๆ แล้วยังมีตัว
ผมว่าหมกไก่ครับ
ซุปหางวัว ร้านนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ